เกาะทางตอนใต้สุดของฟิลิปปินส์ เกาะปาลาวันดินแดนอันลึกลับที่มีทิวทัศน์อันสวยงาม ที่ท่าเรือในหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ นี้ดูจะยุ่งเป็นพิเศษ เหมือนจะเป็นปลาบางอย่าง ทูน่านั่นเองล่ะค่ะ ฟิลิปปินส์หนึ่งในประเทศที่จับทูน่าได้เยอะที่สุด หมู่บ้านท่าเรือแห่งนี้จึงมีทูน่าอยู่ไม่น้อย ปลาที่เพิ่งจับได้จากทะเลสดๆ จะถูกนำมาขายทอดตลาดในทันที โดยเฉพาะฤดูจับปลาที่ซื้อขายกันถึงวันละ 6,000 ตัน นี่แหละค่ะสถานที่แห่งนี้ที่ซื้อขายกันล่ะค่ะ
ช่วงนี้ถือเป็นฤดูของปลาทูน่าคุณภาพดีนะครับ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ ตรงนี้ครับ
เดี๋ยวก่อนครับ เราตามหาเรือจับทูน่ากันอยู่นะครับ ไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนครับ
อันนี้ไงครับเนี่ย
อ๋อ เรือคุณเหรอครับ
ครับ ออกเรือทีมากสุดก็5 วันได้นะครับ
ทีมงานกำลังตัดสินใจกันอย่างหนัก เหตุผลที่พวกเขาต้องออกเรือไปจับทูน่าไกล และนานขนาดนี้นั้นก็เพราะเหตุผลที่ว่า นี่เป็นฤดูทองในการจับทูน่าที่1 ปีมีครั้ง ช่วงเดือน 4 ถึงเดือน 5 เป็นช่วงที่เรือเล็กจะออกหาปลาได้ เป็นโอกาสพิเศษเพียงแค่ช่วงเดียวของปี
ก็ต้องดูเข็มทิศ5 ชั่วโมงครับ เพื่อไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ จนกว่าจะเจอโลมาเนี่ยแหละครับ
หลังพึ่งพาเพียงเข็มทิศเพียงชิ้นเดียวมาหลายชั่วโมง เราก็ยังไม่เจอจุดจอดเรือที่ว่า แต่ตอนนั้น
โลมาครับ
โลมาเหรอคะนั่นน่ะ โอ้โลมาจริง ๆ ด้วยอู้
โลมากับทูน่ามันชอบกินปลา มันแบบเดียวกันนะครับ เอาลงมาเลย เอาลงมาเลย
แล้วใบมะพร้าวเยอะแยะพวกเนี้ยใช้ทำอะไรคะ
ใช้เป็นจุดบอกให้เราตกปลาตรงที่น้ำเคลื่อนไหวนะครับ
ใบมะพร้าวถูกใช้เป็นเครื่องมือในการหาทูน่าเพียงแค่โยนลงไปแบบนี้
ใบที่ผูกกับสมอ จะขยับไปตามกระแสน้ำนะครับ
แม้จะไม่มีเครื่องมือค้นหาปลาที่ทันสมัย แต่พวกเขาก็เรียนรู้วิธีดั้งเดิมจากธรรมชาติ เช่นวิธีหาปลาจากใบมะพร้าวที่เคลื่อนไหว ถ้ามีฝูงปลาว่ายเข้ามา พวกเขาจะรู้ทันที หลังจากเตรียมเครื่องมือเสร็จ ก็ได้เวลาประจำที่กันแล้ว ตรวจสอบสายเบ็ดอีกครั้งให้มั่นใจ โอ้ ดูแล้วเหมือนจะใหญ่กว่าสายเบ็ดทั่วไปที่เคยเห็นนะคะเนี่ย
ทูน่ามันแรงเยอะมากเลยครับ เมื่อเทียบกับปลาอื่นนะครับ แล้วก็ฟันก็แข็งแรง เราก็เลยต้องเตรียมเครื่องมือให้พร้อมเป็นพิเศษ
การจะจับทูน่าที่เคลื่อนไหวรวดเร็วได้จะต้องมีสายเบ็ดที่หนาและตะขอที่แข็งแรง โอ้แต่พอดูใกล้ๆแล้วเหมือนจะเป็นเบ็ดที่ต่างจากทั่วไปนะเนี่ยดูสิคะเนี่ยเห็นไหมคะ โอ้ดูสิ
สายเบ็ดทั่วไปเนี่ย เวลาโดนทูน่างับเหยื่อบนเบ็ด สายมันจะขาดนะครับเพราะมันจะกัดทั้งสายเลยครับ เลยต้องผูกลวดระหว่างเบ็ดกับสายเอาไว้แบบนี้นะครับ
ได้เวลาจับทูน่ากันแล้วแต่นั่นหลับเหรอคะ
ทูน่านี่มันออกหากินตอนกลางคืนนะครับตอนนี้ก็เราก็เลยยังทำอะไรมันไม่ได้เลยครับ
หลังรอให้พระอาทิตย์ตกดินไปเรียบร้อยพวกเขาก็เริ่มงานจับทูน่าทันที ไฟบนเรือก็เปิดขึ้นเพื่อเป็นสัญญาณเตรียมพร้อม นอกจากจะให้ความสว่างแล้วแสงไฟยังมีหน้าที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างในทะเลนั่นก็คือใช้ล่อปลาที่เป็นเหยื่อของทูน่านั่นเอง ปลาตัวเล็กๆเริ่มว่ายมาตามแสงไฟโอ้ ได้แล้วค่ะได้แล้วจับได้แล้ว และหน้าตาของเหยื่อที่เราใช้ก็คือ โอ้โหที่แท้ก็ปลาหมึกหนึ่งในเหยื่อที่ทูน่าปลื้มเป็นพิเศษแถมยังเป็นเหยื่อที่มีความสดใหม่ถึง 100% อีกด้วย
ปลาหมึกต้องยังไม่ตายครับถึงจะใช้เป็นเหยื่อได้ ก็ต้องใช้แบบเป็นๆนะครับ
แล้วนี่คืออะไรล่ะคะมีทั้งเขียงทั้งเนื้อปลาแบบนี้เหรอจะเป็นอาหารว่างมื้อดึก หลังจากสับปลาจนละเอียดแล้วก็โรยผงสีดำบางอย่างลงไปอย่างน่าสงสัยจริงๆ
ผงของเบอร์รี่ป่าครับเราจะเอามาผสมกับปลาซาดีน นี่เป็นอาหารที่ทูน่าชอบที่สุดเลย
นี่คือรักตังผลไม้บนเขาสูงของปาลาวัน นำมาคั่วจนสุกเพื่อใช้เป็นเหยื่อล่อ รักตังนี้มีส่วนประกอบที่มีฤทธิ์กล่อมประสาทเมื่อปลากินเข้าไปจะเคลื่อนไหวช้าจนจับได้ง่าย เป็นเคล็ดลับที่ชาวประมงใช้กันมายาวนาน ระหว่างที่พวกเขากำลังจับตาดูอย่างเคร่งเครียด ทันใดนั้นพวกเขาก็เริ่มมือไม่ว่างอีกครั้งหนึ่ง หรือรักตังที่ใช้จะออกฤทธิ์แล้ว มีอะไรบางอย่างด้วย นี่มันอะไรคะปลาตัวเล็กขนาดนี้แล้วเมื่อไหร่เราจะได้เห็นทูน่ากันล่ะเนี่ย โอ้โหอีกนานไหมคะ
นี่คือปลาอามักอามักนะครับ ถ้าจับได้จะเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงลางดีแถมยังเป็นปลาที่ทูน่าชอบกินที่สุดด้วยล่ะครับ
ถ้าอย่างนั้นเจ้าปลานี้ก็คงเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าเราเข้ามาใกล้ทูน่าจริงๆแล้ว เหตุผลที่เขาเลือกที่จะใช้เบ็ดตกปลาแทนการใช้อวนนั้น เพราะพวกเขาเชื่อว่าเวลาทูน่าติดอวน มันจะดิ้นทุรนทุราย จนทำให้รสชาติและความสดลดลง แม้จะยุ่งยากกว่ามาก แต่ผลตอบแทนก็คุ้มค่า ว่าแต่ทำไมต้องเอาสายเบ็ดไปผูกไว้แบบนั้นด้วยล่ะคะ
เวลาทูน่ากินเหยื่อมันจะดิ้นหนีนะครับ ผมก็เลย ต้องผูกเอาไว้ แบบนี้
ตอนนี้ก็ได้เวลาผ่อนคลายแล้ว ขอนั่งพักจิบกาแฟสักครู่ก่อนนะคะ ลางร้ายบางอย่างกำลังใกล้เข้ามา สิ่งนั้นคือเงาดำขนาดมหึมาของพายุไต้ฝุ่น ลมเริ่มพัดมาอย่างรุนแรง กระแสน้ำก็เริ่มแกว่งแรงขึ้น
ทะเลที่นี่ครับเราคาดเดาอะไรไม่ได้หรอกครับ
อากาศในทะเลที่เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันทำให้เรารู้สึกขนลุกอย่างบอกไม่ถูก ระหว่างนั้นพายุก็ค่อยๆคืบคลานเข้ามา เรือไม้เล็กๆมีโอกาสคว่ำในชั่วพริบตา
เก็บสายเบ็ดเร็วเข้าเร็ว
สิ่งที่ต้องทำอย่างแรกนั้น คือการรีบเก็บสายเบ็ดที่วางไว้เพื่อตกปลาทูน่า เพราะคลื่นลมที่บ้าคลั่งคือศัตรูตัวฉกาจของสายเบ็ด
ถ้าคลื่นสูงกว่านี้ สายเบ็ดมันจะพันกันนะครับ
มีหนำซ้ำทั้งฝนและลมก็เริ่มมา อย่าว่าแต่จับปลาแค่ยืนเฉยๆตอนนี้ก็ลำบากแล้ว ภารกิจของเราจะต้องจบลงหรือไม่
คือถ้าพายุเข้ามามากกว่านี้นะครับเราก็ต้องกลับครับ มันเลี่ยงไม่ได้แล้วนี่ครับแบบนี้
สถานการณ์เริ่มหมดหนทางที่จะแก้ไข สิ่งที่พอทำได้คือการรอให้คลื่นลมสงบเท่านั้น โชคดีที่ผ่านไปไม่นาน ทะเลที่บ้าคลั่งก็เริ่มนิ่ง
โอ้ยพายุเริ่มเปลี่ยนทิศทางแล้วครับ ถือว่าโชคดีไปวันนี้ครับ
ทำอะไรครับ
ปลาหมึกครับ
ปลาหมึกเหรอ
ครับ ผมจะ เอาไปทำอาหารเย็น
อาหารเย็นเหรอครับ
ปลาหมึกต้มเค็มนะครับ
ตอนนี้เนี่ยนะ
ใช่ครับ
จากนั้นก็เตรียมอาหารต่ออย่างใจเย็นเหมือนไม่เคยมีพายุ คุณนีอาดูแลเรื่องการทำอาหาร แม้แต่พายุก็ไม่ใช่อุปสรรคใหญ่ของเขา
พายุเดี๋ยวก็ไป แต่อาหารจะขาดไม่ได้ ขาดไม่ได้เด็ดขาดเลยครับ
แม้พื้นที่จะแคบ แต่คุณนีอาก็ยังทำอาหารได้อย่างเชี่ยวชาญ ถึงแม้เรือจะโคลงเคลงไปมาเขาก็ไม่หวั่น โอ้ ไม่รู้ว่าทำอาหารหรือว่าเล่นกายกรรม แต่ก็สุดยอดมากเลยค่ะ ในที่สุดปลาหมึกต้มเค็มก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ โอ้โห น่ารับประทานจริง ๆ เลยเสร็จแล้ว
ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหน ผมก็ทำงานทุกอย่างได้อย่างดีมืออาชีพ
เชฟแห่งท้องทะเล หลังจากฝนที่ตกมานาน หยุดลง ตอนนี้ก็ถึงเวลาชิมอาหารของคุณนีอา เพลิดเพลินทีเดียว
ต้องกินเยอะๆนะครับ กินเยอะๆเลย
โปรดิวเซอร์คิมทานเยอะๆนะคะ
โอ้ย ไม่ไหวแล้วครับ เวียนหัวมากเลย
คืนที่สองท่ามกลางทะเล การจับทูน่าเริ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่ง วันนี้สายเบ็ดทุกเส้นแฝงไปด้วยความหวังที่จะพบทูน่าตัวใหญ่ แต่ว่าทูน่ากลับซ่อนตัวอย่างดี โอ้ทูน่า ทูน่า ทูน่าอยู่ไหนกันให้อยู่ไหนกันหมดเนี่ยฮะ ความหวังของลูกเรือจะจบลงอย่างไม่รู้ตัวหรือเปล่านะเนี่ย
ถ้าเช้าเนี่ย เราคงจับทูน่าไม่ได้
ความสุขใจที่ตอนนี้น้ำหนักคงพอๆกับทูน่า ขณะมุ่งหน้ากลับบ้าน สีหน้าของแต่ละคนที่ใครเห็นก็ต้องเดาได้ว่า จับทูน่าตัวใหญ่ได้อย่างแน่นอน <laughs> มีความสุขจริงๆเลยล่ะ มีความสุขมาก หลังจากออกทะเลไปจับทูน่าถึง3 วันเต็ม ในที่สุดก็กลับถึงหมู่บ้าน ทันทีที่มาถึงก็นำมาขายที่ท่าเรือในทันที แม้ช่วงนี้ราคาจะตกลงเล็กน้อย เพราะเป็นฤดูทูน่า แต่ก็มากพอที่จะทำให้กระเป๋าสตางค์ของลูกเรือทุกคนแน่นขึ้นได้ ทูน่านี่สุดยอด และน้ำหนักที่แท้จริงของทูน่าตัวนี้คือ 66 กิโลกรัม
66 กิโล คิดสิ
ราคาช่วงนี้อยู่ที่กิโลละ 150 เปโซ พอคำนวณออกมาแล้ว 66 กิโลก็ตก 7,135 บาท โอ้โห เยอะมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ เออคือเราจับได้หนักกว่าที่คิดไว้ เลยรู้สึกดีมากนะครับ ส่วนตัวเล็กก็คงจะต้องแบ่งให้ลูกเรือครับ
แหม่อารมณ์ดีกันมากจริง ๆ หลังจากกระเป๋าตุงกันไปแล้ว เวลาของความสุขยังไม่จบค่ะ ทูน่าล้ำค่าที่ราคาแสนแพง วันนี้จะได้ทานกันแล้วอย่างแน่นอน ทูน่าตัวเล็กๆ แต่สามารถหั่นแบ่งให้ลูกเรือทานอิ่มได้ทุกคนเลยล่ะ
แค่ได้เงินก็ดีแล้วล่ะครับ แต่ได้ปลามาด้วยเนี่ย ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยล่ะครับ ต้องขอบคุณกัปตันเขานะครับ
หลังจากพักที่หมู่บ้านได้สักครู่ เขาก็ออกไปที่ทะเลอีกครั้งหนึ่ง
คือทะเลเนี่ยมันเป็นเหมือนชีวิตของผมเลยครับ คือถ้ายังมีทะเล ครอบครัวเราก็อยู่ได้ครับ